สวัสดีครับผม ช่างแป๊ะสามพรานนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตมาส่งงานพร้อมกับน้องฝนนะฮะ กำลังตกเลยนะครับข้างนอก <laughs> ถ่ายข้างนอกไม่ได้นะวันนี้ฮะขออนุญาตมาถ่ายด้านในแล้วกันเนาะ ส่งงาน5ลำด้วยกันนะครับผมท้ายประดูแดงสวยๆเลยนะฮะ มีทั้งจับซ้ายจับขวานะครับของใครมั่งเอ่ย กระบอกแรกนะครับของพี่มงคลนะฮะพี่มงคล ตัวนี้เป็นรางอลูมิเนียมนะครับมี2มงคลนะครับผม2กระบอกนี้เลยติดกันนะฮะ อันนี้ของพี่มงคล ที่สั่งรางอลูมิเนียมนะฮะสี่เหลี่ยม ชัก80นะครับทิ้งปลายลดน้ำหนักนะฮะ ติดหูกวินพร้อมนะฮะพร้อมสายสะพาย นะครับ นี่เลยสเต็ปนี้นะครับเป็นมือสอด ลายเมเปิลนะฮะแกะลายใบเมเปิลเนาะ ส่วนตัวที่2นะฮะก็เป็นของพี่มงคลนะครับตัวนี้อีกมงคลหนึ่งนะฮะแล้วพี่เชนนะฮะพี่เชนมงคลเนาะ แกสั่งให้เพื่อนนะครับผมเพื่อนฝากสั่งนะฮะก็เป็นตัวที่2แล้วนะครับขอบพระคุณพี่มงคลด้วยนะฮะ ปั๊บ ยาง 14.5 นะครับสีเหลืองตึงๆเลยนะฮะจัดไป ครับตัวที่3เป็นตัวจับซ้ายนะฮะจับซ้ายตัวนี้นะฮะด้านซ้ายเป็นของนักกบนะครับผม นักกบก็เรียบร้อยนะครับรอส่งอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้ส่งงานให้ชมกันก่อนเนาะ ปั๊บ ตัวที่4นี้ เป็นราง ทองเหลืองด้วยนะครับเป็นของพี่กำพลนะครับ นี่ ในบ้านอาจจะดูครึ้มๆมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับนี่ฮะไม่ดูใกล้ๆเลย เป็นรางทองเหลือง5มิลนะครับยิงลูก5มิลได้นะครับรองรับ4มิลขึ้นไปถึง5มิลเนาะ ช่วงชักมินิเลยนะฮะ65นะครับแต่ผมให้ยาง 14.5 ไปนะครับตึงๆเลยนะฮะ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นของช่างรินนะครับคุณน้าช่างรินนะครับแกสั่ง รางอลูมิเนียมกลมนะครับผมลดน้ำหนักไป นะฮะตัวนี้ชัก75นะฮะทิ้งไปก็ประมาณ30ไม่แน่ใจนะฮะไม่ได้วัดแต่เป็นราง125เซนนะฮะ ปั๊บ สวยๆเลยนะฮะกำลังเหมาะเลยนะฮะไซส์นี้ โชว์รางนะฮะตัวนี้โชว์ราง มีแกะสลักชื่อด้วยนะฮะของช่างริน ปึ๊บผมเคยลงในเฟซไปแล้วนะฮะตัวนี้ เรียบร้อยพร้อมหูกวินสายสะพายนะฮะสายสะพายจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะครับที่ผมให้ไปพร้อมกับหูกวินนะฮะ สีดำดุนะฮะ มีตรงนี้จะเป็นยืดได้ด้วยนะครับปรับได้ปรับสายได้นะฮะคล้องไว หูกวิน สวยๆนะฮะ ชุดนี้ ผมเพิ่มรายละเอียดตรง ด้ามจับไปนะฮะด้ามจับ จะมี6แฉกนะฮะนี่แบบนี้ ทั้งสองด้านเลยนะฮะ นี่ครับเพื่อเพิ่มมิติความสวยงามนะฮะ จัดเข้าไปตัวนี้ พี่มงคลแกไปเห็นในคลิปอีกตัวหนึ่งที่ผมเคยทำเนาะ แกก็เลยขอให้จัดตรงนี้ให้ด้วยนะฮะทำยากมาก <laughs> เล็กๆแบบนี้นะฮะเป็นประกับเอาไว้ปิด ท้ายของรางอลูนะฮะ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยทำนะครับเพราะว่าส่วนมากก็โชว์รางกันเนาะแล้วก็ slope เหมือนตัวนี้นะฮะ ตัด slope ไปก็จะสวยงาม แล้วแต่คนชอบนะครับผมถ้าชื่นชอบก็สั่งได้นะฮะ แต่ก็ทำยากนิดนึงนะครับผม ค่าใช้จ่ายยังไงก็ลองโทรมาคุยมาทักกันได้นะฮะ พร้อมส่งแล้วนะครับทั้ง5ลำนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะลงกล่องก่อนนะครับฝนก็ตกแล้วนะฮะเดี๋ยว ไปส่งไม่ทันเนาะ ฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับชื่นชอบก็ 0611977175 นะครับช่างแปะรับสายนะครับหรือไม่ก็เป็นแม่บ้านนะฮะ บางทีเจียลูกหมูมันไม่ได้ยินโทรศัพท์เนาะ บางทีไลน์ผมก็ไม่ค่อยจะได้ยินเสียงนะฮะเปิดเพลงลั่นแล้วก็เหมือนเพลงดับเพลงหยุดเรา <laughs> มัวแต่เจียลูกหมูบางทีก็ไม่ได้รับแต่โทรกลับทุกสายนะฮะ โอเค เงาเงาวิงวิงนะครับผมไปแล้วครับขออนุญาตแกะลงกล่องก่อนนะครับผมสวัสดีทุกท่านโชคดีมันหมาเด้อสวัสดีครับ